ตอนนี้เราก็
ไอ้ฝั่งนู้นมันน่าต่อไปนะ
ที่จริงอ่ะมันจะต้องไปนู่นละตีนเข้าลูกนี้
บุกป่ามันป่าอ้อยนะครับตอนนี้ก็
ไม่เป็นไรมันมีเสียงบรรยายแบบนี้มันก็ดูดี
โชคดีหน่อยเอารถอาจารย์อเนกมาครับยกสูง
โอ้จะเป็นนาฝนนี่เข็นไม่หวาดไม่ไหว
โอ้ ดีครับมาหน้านี้ไม่หนาว
มันไม่ติดแล้วถ้ามันไม่น้ำมันไม่ขังดิน
อินเทอร์เน็ตก็ไม่มีครับจะอัปเดตก็ไม่ได้ตั้งแต่เช้ายันบ่ายครับ
แห้ง จะเข้ามันไล่ได้ไง
รถไถเนาะ
โธ่
พุทโธรถไถเนาะ
รถมันไม่ใช่ดินเหนียวนะ
โอ้
มันเป็นดินขี้เป็ด
มันเป็นดินไอ้นี่ดิน
โอ้
โอ้นี่เลยแหละไอ้ตกลูกกับลูกนี้ละมั้ง
นี่แหละเนี่ย
แบบนี้เลย
ไปแล้วครับไปแล้วตีบนแล้วครับตีบนแล้วตีบนแล้วพี่น้อง
ใช่ไหม
ไม่บนครับแต่ขึ้นสูง แต่ขึ้นสูงครับนู่นครับนู่นนู่น
ไปนู่นแล้ว ไอ้ตัวที่ข้ามตัวนี้แหละ
คันอยู่ป่าไผ่เนี่ย
นี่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 
โอ้แล้วมันมากินหนามแน่เลยเนี่ยไปดูดิหมด100 เมตรเลย
โอ้โหไป2 โล
โอ้โหตามไหม
ไม่ตามแล้วตามยาก
ตัวนั้นผมไปใส่มาแล้วนะ
ถ้ามอไซค์มาก็พอตามอยู่
ไอ้ตัวนี้ใส่ไปแล้วเหรอที่ก็ปลายไผ่นะ
นี่ครับนี่ครับ
ก็พากันใส่กับพี่บิวตรงนี้กันแล้ว
นี่เขาใส่อยู่นี่
ไม่ผมไปใส่อยู่นู่นไม้สุดท้ายตอนผมจะกลับ
อ้าวแล้วไม่ได้ยินสามกุกอะ
ไม่ได้ยินนะ
โอ้โหแสดงว่าหูไม่ดี
มันไม่มีเปล่า
มี
มันไม่เห็นถ้าเห็นผมนำเอาจนได้นะ
มีสามกุกดู
ไม่เห็นมัน
ครับจะนำนะครับทีมงาน
มีสามกุกมีริ้ว
วันนี้
ไอ้เนี่ยแหละมันบอกอยู่เนี่ยไอ้เจ้าของบ้านนี่แหละ
อยู่ตรันอยู่
ไม่เห็นวะมันอยู่ตรงไหนก็บอกอยู่ไหน
ว่าอยู่เนี่ยอยู่บ้านไอ้ตีนี่แหละ
โอ้โหผมไปใส่ฝั่งโน้นนกอยู่
เฮ้ยวันนี้หมานจัดครับ
แล้วไปนู่นพาไปนู่น
2 แต้มยิ้มหวานครับวันนี้นอนได้ตื่นหนึ่งสบายใจเฉิม
สบายใจ
เครื่องเดียว มัน แมท
นี่ครับ
ลมมัน
แต่วันละร้อนนี่ขี่ไม่ไหวเหมือนกันเนาะ
ทางบอกเลยว่าหมายลับครับยังไม่มีใครเข้ามาเลยครับหมายนี้บอกเลย
คนละครับ
เข้าเป็นติด
เข้าเป็นติดเข้าเป็นติดครับ
แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยเข้า
ติดลมนะครับติดลม
ดอยติดลม
อันแน่จริงก็มานะผลสิครับ
เออ
เนี่ยแค่นี้ก็ โอ้โหลำบากเลย
เดี๋ยวหน้าฝนต้องง้อเอารถอาจารย์วิชัยมา เอาฟอร์ดมาฟูวิน
เดี๋ยววันนั้นนะฝนน้ำสบาย
เออ
มันต้องเป็นมอไซค์ซาเล้งแล้วนะฝนเนี่ย
ยอมยอมยอม บินไม่ลงเลยพี่น้องแต่อยู่สูงเลยครับ โอ้ตัวอยู่ตัวนี้เสียงดีมากครับ โอ้อยู่แต่แถวยอดไผ่เลยครับ50 กว่าเมตรนู่นครับไม่ยอมลงมา ใกล้ ไม่ยอมมาใกล้นก ไม่ยอมมาใกล้หลีผมเลยครับ แต่อยู่ยอดไผ่กันทั้งนั้น โอ้โห เถียงอยู่นู่น ตัวนี้อาจดีครับ เห็นไหม สุดๆ ยอมยอมยอม เดี๋ยวขออีกสักไม้ก่อนครับตอนนี้ก็4 โมง 4 โมงเกือบจะครึ่งนะครับ เดี๋ยวขออีกสักไม้ย้ายก่อน ตามมาสองกุกข้างหลังนะ โอ้เหนียวเหนียว ครับพี่น้องบรรยากาศหุบเขานะครับผม ไม่มีเน็ตนะครับช่วงนี้ เข้ามาใน อยู่ภาคการดานตรงนี้ก็มีอยู่แกม เสียงเล็กตัวนี้ครับ แต่ตรงนี้ผมไม่ได้ใส่ครับ เดินเข้าตรงช่องเขาช่องนี้เลยครับ ไปตาม ดู ตัวเสียงกลางไปโตครับตัวนั้นเสียงดีคูดี ทำดีด้วย โอ้เสียดายเสียดายพี่น้อง มันไม่ลงเลยครับมีแต่ อยู่ยอดไผ่อย่างเดียวเลย ยอดไผ่มีแต่แบบ40 เมตร50 เมตรนะครับ ยอดไผ่มีแต่แบบนู้น สูงเลย ขนาดต้นนี้ถ้าว่าสูงนี่ สู้ยอดไผ่ไม่ได้นะครับยอดไผ่ยัง เลยไปอีก โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาต เช็คทีมงานก่อน นะครับก็ตอนนี้ก็ 5:30นะครับก็
จะเอาลำโพงมาใส่ในถุงทำไมอ่ะ
จะมาสรุปแต้มหน่อยครับ
พี่ผูขาไปแล้ว
พี่โยวันนี้ได้กี่แต้มพี่
2 แต้มครับวันนี้2 แต้มแต่คุ้มแล้วครับแต้มเดียวก็คุ้ม
2 แต้ม
อ่าง
ทางที่พนม
เทพนมครับ
พานเราเป็นไงวันนี้ พานเรา
แห้วครับ
ฮะ
แห้วครับ
เอา เหี่ยวไงเห็นเหยียบก้อนหักอยู่
อ๋อไอ้นกพิราบเยี่ยวครับ
อาจารย์อเนกกี่แต้มวันนี้
สามครับสาม
โอ้โหไม่ธรรมดาครับ3 แต้ม
สามครับ
ก็
ได้พี่แจ่มเลย
แสดงว่าคนละ2 ต่อก็แต้มครึ่ง
สองต่อสามแต้มแต้มครึ่ง
แต้มครึ่ง
สอง
เสียจำกี่แต้ม
สามครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาเจ้าสองนี่พระเอกเราวันนี้ยิ้มปุ้ยๆเลยน้อง
เนี่ย
<laughs> ยิ้มหวานเลยวันนี้ เท่าไหร่
รอไม่ได้นะว่านกกระเทย
เอา มันก็นกกระเทยหมัน
เอ้ย
เอ้ยมันคูดีไหม
โอ้มันทำดีมันทับ
ใช่ไหม
สายไฟกับต้นไม้คนละตัวกันเลย
โอ้คนละต่างคนละอย่างเลยใช่ไหมเอาครับพี่น้องก็คงจะ
เอาปิดคลิป
อาจจะไปพี่คลิปลงกันดีกว่าเหรอ
ตรงไหน
ตรงนี้นี่เห็นช่องเขาพอดี
097
อันนี้ก็เป็นเสียงเล็กคารมนะครับ0 number 09เอ้ยกลับไล่หน่อย
ต้องกลับด้วย
เอ้ยใส่ดีหน่อย097
เฮ้ยทำไมรวมจังล่ะ
เฮ้ยมันยังไม่เข้า
มันยังไม่เข้าเลย
อ๋อ
หัวเอาหัวมันขึ้นเอาหัวมันขึ้นพี่
นี่ เอาหัวลงนี่ใช่ไหม
เอาหัวตัวเนี้ยขึ้นไป
ขึ้นไป
หัวขึ้นไปทางนี้ นั่นแหละ นี่ครับเสียงเล็กคารมนะครับ นี่แหละ วันนี้ผมมี10 กว่าตัวแล้ววันนี้กลับบ้านแน่นอน
สวัสดีครับ ครับผม วันนี้ก็ ตะวันเริ่มคล้อยต่ำแล้วครับทุกท่านก็ได้เวลากลับบ้านนะครับทุกท่าน วันนี้ก็เซียนป๊อปก็มีสกอร์อยู่
สองแต้มครับ
2แต้ม จานโบ้
หนึ่งแต้ม
1ครับ ผม3แต้มครับ พี่
เฮลครับ
ไม่แห้วคนเฝ้ารถครับผมคนนำทางครับผม พี่แจมก็3ครับผม พี่บิว2นะครับผมทุกท่าน ก็วันนี้ก็ถือว่าสนุกนะครับผมก็คือวันนี้ถือว่ามาสนุกสนานกินข้าวป่าด้วยกันนะครับผมทุกท่าน ก็ผมก็ฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมที่ว่าเรื่อง ต่อนกล้ำเขตพื้นที่แดนขอบเขตนี่ครับผม ก็เห็นช่องใหญ่เขาแชร์มาก็ผมจะแชร์ต่อไปนะครับผมว่าเราต้องขออนุญาตเขาด้วยนะครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่พื้นที่ของเรา ก็คือผมมากับพี่รุธเนี่ยก็คือที่ตรงนี้เป็นญาติพี่รุธหมดเลยเนาะ ก็คือเป็นญาติกันนะครับผม ผมก็ขออนุญาตเขาอยู่ที่เขามาตัดอ้อย บอกว่าขออนุญาตต่อนกนะเขาก็ไม่ว่าอะไรนะครับผมทุกท่าน ก็บางทีเราก็ไม่อยากทะเลาะวิวาทกันเนาะก็คือ ต่างคนก็ต่างเข้าใจเขาก็เป็นเจ้าของที่ หรือเราไม่รู้ว่าคนไหนเป็นเจ้าของที่ก็ช่างอ่ะแต่ก็ขอไว้ก่อนนะพี่รู้นะ
ครับผม
ก็อยากจะเตือนพี่น้องชาวนกเขาเรานะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มาคลิปไทรโยควันนี้ก็ถือว่าสนุกนะครับผม เป็นหลังปีใหม่นะครับผมผ่านมาเดือน2 เดือน ก็ห่างหายไปทุกคนนะครับ ห่างหายนาน
คลิปแรกเมืองกันเปิดศักราช
เป็นทริปแรกของปีเปิดศักราชใหม่ก็น่าจะเจอกันเรื่อยๆนะครับต่อไปครับ เพราะว่าอีกคลิปนี้ก็ EP นี้ก็พวกผมก็จะลาไปก่อนทุกท่านไปก่อนนะครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ ท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็ลืมฝากกดตามให้กำลังใจให้ทุกท่านเลยนะครับผม คลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ